ผู้สื่อข่าวนะครับ หลังจาก ลายชี้แจงแล้วขออนุญาต
เคลียร์คนข้างในก่อนครับ
ตู้ที่สามนะครับ มีแผงวงจรครบถ้วนไหมหรือเปล่าครับ มีนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องสุ่มตรวจสอบโดยละเอียดทุกตู้นะครับวันนี้ มีพิสูจน์หลักฐาน จังหวัดขอนแก่นมาร่วมตรวจสอบด้วยนะครับ
มันล็อกอย่างนี้มันต้องมีอยู่แล้วถ้ามันไม่ล็อก
ทั้งหมดนะครับเวลานี้
ก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการ
ประมาณ
ใช่ครับ ถ้าเราถ้าเราจะชอบชอบอันไหนเรากดก่อน เรากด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  แล้วก็ หยอดใหม่ เป็นไงทำไมตู้เก่า แต่ว่าผมว่ามันมันล็อกทุกทางเลยครับ มันไม่แตกเลย ที่เยอะที่สุดเลยป่ะเนี่ยสี่ร้อยกว่า เยอะ เขาบอกไม่ไอ้ร้อยกว่าเขาบอกยังเยอะเลยคราวที่แล้วอันนี้สี่ร้อยกว่าร้อยกว่า เยอะ